ถ้าเด็ดได้เนี่ยเราควรจะเด็ดผักที่ก่อนตะวันขึ้นได้ยิ่งดีก่อนตะวันขึ้นได้ยิ่งดีหรือถ้าจำเป็นจริงๆก็เด็ดตอนที่ตะวันขึ้นเล็กน้อยก็ยังได้
เออ ครับ
นะเพื่อที่จะไม่ให้พลังงานของแสงแดดนั้นเข้าไปทำลายเอนไซม์ในผักนะพอล้างเสร็จเนี่ย
อืม
ก็ต้องแช่ถ่านก่อนอย่างน้อย 10 ถึง
อืม
20 นาทีนะเพื่อที่จะถอนพิษ
อืม นอกจากถ่านใช้อะไรได้อีกไหมครับ
เอานอกจากถ่านเนี่ยนะก็จะใช้ น้ำซาวข้าวก็ใช้ได้ดีประสิทธิภาพใกล้เคียงกัน
อ๋อน้ำซาวข้าวก็ได้
ใช่น้ำซาวข้าวอยู่ตรงนู้นนะ
อาครับ
ที่เราทดลองเนี่ยมันใช้ได้ดีนะทดลองใช้นี่ก็คือว่าขนาดบางคนที่ยังหาผักไร้สารพิษไม่ได้เนี่ยแล้วเขาเจ็บป่วยหนักถึงขั้นมะเร็งเนี่ยนะร่างกายก็ยังดีขึ้นได้
อืม
นะแล้วก็เราก็บอกว่าเราก็เลยเห็นว่าอย่างน้อยเนี่ยสองตัวเนี่ยมันช่วยลดพิษได้ในขั้นที่ว่าร่างกายผู้ป่วยดีขึ้นได้ขนาดผู้ป่วยหนักยังดีขึ้นได้
ครับครับ
ไม่ต้องพูดถึงว่าผู้ป่วยที่ไม่หนักนะเขาก็ดีขึ้นได้อยู่แล้วนะ เนื่องจากยุคนี้เป็นยุคร้อนเนี่ยการปรุงอาหารจะมีความแตกต่างจากยุคก่อนๆ
ครับ
นะครับหรือว่า ในทางการแพทย์ที่เมืองหนาวในทางการแพทย์ทางเลือกที่เมืองหนาวเนี่ยการปรุงอาหารก็จะต้องใช้หม้ออบความดันใช้ไฟแรงๆเพื่อที่จะให้ความร้อนเข้าไปมากๆเพราะว่าเขาจะได้อุ่นแต่ว่าที่เมืองร้อนถ้าเราไปใช้หม้ออบความดันหรือใช้ไฟแรงๆเนี่ย
อื มๆครับครับ อืมครับ
ความร้อนมันจะเข้าไปมากเกินไป พอความร้อนเข้าไปมากเกินไปปุ๊บคนกินจะไม่สบาย
อืม
นะเพราะมันจะเข้าไปฝังที่อาหารของเรานะเพราะฉะนั้นในที่เมืองร้อนเนี่ยณยุคนี้ณยุคปัจจุบันเนี่ยที่คนป่วยด้วยภาวะร้อนเกินมากๆเนี่ยการปรุงอาหารเนี่ยเขาจะใช้ไฟกลางๆ
ครับครับ อืม
เป็นส่วนใหญ่นะให้ใช้ไฟอ่อนถึงปานกลางโดยค่ารวมเราจะใช้ไฟปานกลางจะกำลังดีแล้วพอปรุงไปจนถึงขีดสุกนะอาหารสุกปุ๊บให้เราเลิกเลย
ครับ หมอเขียวครับแล้วอย่างสูตรอาหารพวกนี้คือ
จริงๆแล้วมันประยุกต์มาจากอาหารปกติของคนไทยนี่แหละ
อืม
ว่าเขามีเมนูปกติอะไรแต่เพียงแต่ว่าเรามีความรู้เรื่องสุขภาพในเรื่องของอาหารอะไรร้อนอาหารอะไรเย็นการปรุงแบบไหนมันร้อนการปรุงแบบไหนมันเย็นคือเรารู้
ครับ อืม
วิธีปรับสมดุลในอาหารถ้าเขาเจ็บป่วยไม่สบายไปด้านร้อนเราก็จะเน้นใช้อาหารที่มีฤทธิ์เย็นหรือการปรุงที่ให้มันสมดุลไปในทางเย็น
ครับ ครับครับ
นะฮะ แต่ถ้าเขามีร่างกายเย็นเราก็ปรุงให้อาหารนั้นมีฤทธิ์ร้อนหรือว่าเขามีทั้งร้อนทั้งเย็นแทรกพร้อมกันเราก็จะต้องใช้องค์ประกอบทั้งร้อนทั้งเย็นนั่นแหละในการแก้ปัญหาตรงนั้นแนวคิดตรงนี้เนี่ยซึ่งมันเป็นแนวคิดมาจากพระพุทธเจ้าในเรื่องของการปรับร้อนปรับเย็นเนี่ยเป็นแนวคิดของพระพุทธเจ้าเป็นแนวคิดของแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือก
อืม อืม
ที่มีการปรับร้อนเย็นเนี่ยว่ามันจะช่วยให้โรคภัยไข้เจ็บลดน้อยลงนะเราก็มาพิสูจน์กับความจริงพอเราพิสูจน์แล้วว่ามาลองปรุงดูมาลองใช้ดูปรากฏว่ามันลดโรคภัยไข้เจ็บได้จริงทดลองมา14 ปีฮะก็ยังพบว่ามันสัจจะนี้มันก็ยังคงเป็นจริงอยู่ตลอด
ครับ อืมครับ ตอนนี้เป็นมื้อใหญ่อยู่นะครับตอนนี้เวลาใกล้ๆจะเที่ยง
ครับ
มีอะไรบ้างครับลำดับจะต้องต่างจากที่วิถีชีวิตปกติของคนทั่วๆไปยังไงบ้างครับ
เมื่อหลักมื้อใหญ่เดี๋ยวเราจะเริ่มจากรับประทานน้ำคลอโรฟิล อันนี้จะเป็นน้ำคลอโรฟิลนะฮะหรือเนี่ย น้ำสมุนไพรนะ
อืม
น้ำคลอโรฟิลเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นต่างๆที่เราใช้ถอนพิษนะเช่นย่านางใบเตยบัวบกปักกิ่งเบญจรงค์อะไรต่างๆนะ
ครับ อืม
มันจะมีสมุนไพรถอนพิษที่เรามามีกรรมวิธีในการทำ
ครับ
นะครับ
ปกติคนเรากินข้าว เราจะกินข้าวก่อนแล้วเราก็มากินน้ำแต่สำหรับที่นี่คือต้องกินน้ำนี่ก่อนนะครับ
ใช่ ต้องกินน้ำก่อนแล้วก็ไปทานข้าวใช่
ฮะ ฮะ
ถ้าเรากินสิ่งที่มีฤทธิ์เย็นก่อนเนี่ยพลังงานของอาหารเช่นข้าวที่เรากินเข้าไปเนี่ยเวลาผลิตเป็นความร้อนเขาจะไม่เผาทำร้ายร่างกายเราเพราะมันมีความเย็นเข้าไปคุ้มครองก่อนแล้ว
อืม เอ่อ
แต่ถ้าเรากินพวกข้าวเข้าไปก่อน
ครับ
เวลามันผลิตเป็นความร้อนเนี่ยนะมันจะไม่มีความเย็น มาลดพิษร้อนพอไม่มีความเย็นมาลดพิษร้อนเนี่ยพิษร้อนส่วนหนึ่งจะทำร้ายร่างกาย
อืม ครับ
นะแล้วถ้าเรากินเข้าไปทีหลังเนี่ยกว่าที่มันจะเข้ามาแก้ปัญหาเนี่ย ช้า
Kak บอกไอ้นี่จะเปลี่ยน ใช่ได้กับย่ามา
หลังจากที่เราทาน น้ำคลอโรฟิลเสร็จใช่ไหมทานน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นเสร็จแล้วก็จะเป็นทานผลไม้ฤทธิ์เย็น
อ๋อทานผลไม้ก่อนไม่ได้ทานถ้าปกติคือเราจะกินข้าวก่อนทานข้าวก่อนทานกับข้าวก่อนแล้วเสร็จก็บอกกินผลไม้ล้างปาก
ครับใช่ใช่ ใช่ ใช่
แต่อันนี้กินผลไม้ก่อนนะครับ
กินผลไม้ก่อนใช่เพราะผลไม้พอเราทานผลไม้เสร็จแล้วก็เราจะทานผักหาวิธีทานผักจะเป็นสลัดผักก็ได้ทานผักกับส้มตำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผลไม้กับผักมันจะดูดซึมเร็ว
อืม อ๋อครับ
พอดูดซึมเร็วถ้าเรากินก่อนเนี่ยมันจะเข้าไปเป็นประโยชน์ทันทีเลย
อืม
นะครับแต่ถ้าเราสมมติเรากินข้าวก่อนกินกับข้าวก่อนเนี่ยมันดูดซึมช้ามันย่อยยากมันดูดซึมช้า
ครับครับ อืม อืม
พอดูดซึมช้าเนี่ย
ฮะ
เรากินเข้าไปก่อนใช่ไหมมันก็ยังดูดซึมไม่ได้แต่พอกินผักผลไม้เข้าไปทีหลังมันก็เคลื่อนไปผักผลไม้ก็เคลื่อนไปเป็นประโยชน์กับร่างกายลำบาก พอเคลื่อนไปเป็นประโยชน์กับร่างกายช้าเนี่ย
อืมๆ ครับ
มันก็หนักท้องเราหนักแล้วก็เป็นประโยชน์ช้าด้วย
อืม
ก็ทรมานท้องเรา
อ๋อ ครับ
ทำให้กระเพาะไม่ดี
ครับ
ระบบย่อยจะเสียเราสามารถเป็นนักวิทยาศาสตร์ได้นะทดลองได้เลยนะ
อืม
ว่าในระหว่างเรากินผักผลไม้ก่อนเนี่ย
ครับ
กับ แล้วค่อยไปกินข้าวกับกินข้าวก่อนแล้วค่อยกินผักผลไม้นะ
แล้วมากินผักผลไม้
ร่างกายจะรู้สึกสบายต่างกัน
เออ
พลังก็ต่างกันเรี่ยวแรงต่างกันเลยแล้วทานพร้อมกับส้มตำ
อ๋อนี่มีส้มตำแต่นี่ส้มตำที่นี่ไม่เหมือนข้างนอกนะครับนะพอบอกส้มตำแล้ว <chuckles>
ไม่มีพริกนะมีอะไร
อันนี้ อ๋อไม่ใส่พริกเลยนะครับ
ไม่ใส่พริกเพราะว่าพริกมันร้อนอันนี้เป็นน้ำมะขามนะ
อ๋อใส่น้ำมะขาม
น้ำมะขามก็ได้หรือว่าจะเป็นน้ำมะนาวก็ได้นะ
คือให้ได้รสเปรี้ยวหน่อยนี่ได้
ใช่ให้ได้รสเปรี้ยวหน่อย
อา
ก็มีมะเขือเทศ
มะเขือเทศครับ
ครับมีเกลือมี
อ๋อจะไม่ใช้น้ำปลาใช้เกลือตลอดเลยนะครับ
ใช้เกลือใช่ใช้เกลือครับ
อืม
ใช้เกลือเพราะเกลือนี่มีพลังชีวิตสูงสุด เพราะว่าเกลือเป็นความเค็มที่มีพลังชีวิตสูงสุดปลอดภัยสูงสุด
อืม ครับ
ฟื้นฟูร่างกายได้ดีที่สุด
อืม
ก็คือเกลือเราก็เลยตัดซีอิ๊วเต้าเจี้ยวน้ำปลาปลาร้าอะไรออกไปอาหารเราเลยจืดมากเลย
ครับ มาเจอ เออ
<laughs> โอ้จืดมากๆเลยปรุงแค่ 30% เนี่ยโอ้แทบจะไม่มีรสแล้วนะกลืนแทบไม่ลงคอเลยแหละนะลำบากเหมือนกันคือไม่สงสัยว่ามันดีต่อสุขภาพหรือไม่เพราะเราเก็บข้อมูลแล้วมันดีต่อสุขภาพแต่ว่าเราจะทำได้หรือไม่แต่ว่าถ้าคนเรามาฝึกแรกๆจะไม่ค่อยชิน
ครับ ครับ
แต่พอเราฝึกนานเข้านานเข้าเราก็จะชินเหมือนกันนะ
มันบอกไม่ถูกเหมือนกัน
ตั้งใจว่าจะมาจ่าย
แต่ว่าก็
แต่ก็
พอทนได้
ที่ว่าก็
คือว่าอย่าไปคิดมันเลย
นะครับ
ทานเข้าไปมันอิ่มท้อง
กานะครับที่เป็นเมืองหนาวนะครับอาจจะถูกกับทดลองกัน
แต่ก็ทานได้ค่ะ
ว่าเชื่ออย่างที่ว่า มันดีจริง
ธรรมดาผมเป็นคนชอบตามใจปากมากก็คือชอบทาน รสชาติจัด แล้วก็ กินเต็มที่อย่างที่เราอยากกินเลย นี่ตอนที่นั่งกินไปเนี่ยครับก็พยายามนึกว่ามันเป็นกะเพราหมูกรอบเผ็ดๆนะฮะ <laughs> พยายามนึกอยู่
แล้วอย่างเวลาคนมา อบรมที่ค่ายของหมอเขียวมีคนตั้งคำถามไหมว่า เอาเข้าจริงๆเราก็ทำแบบนี้ได้แค่7 วัน แล้วออกไปใช้ชีวิตข้างนอกเราจะไปทำแบบนี้ได้ยังไง
ครับ อย่างน้อยเนี่ย เป็นการฝึก ให้คนได้รู้สัจจะ และมีทักษะในการทำสัจจะอันนั้น รู้สัจจะว่าดับเหตุทุกข์ทุกข์ดับ นะได้ความสุขขึ้น แล้วก็พาฝึกปฏิบัติคนก็ได้ทักษะว่าดับอย่างไรล่ะคนก็ได้ทักษะ เมื่อได้ทักษะแล้วเนี่ย แน่นอนชีวิตคนมีกิเลสมีอุปสรรคมีเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่จะทำไม่ได้ต่อเนื่องอย่างน้อย7 วันทำได้แล้วก็มีความชัดเจนมีความมั่นใจแล้วว่าอันนี้แหละใช่ทำให้ปัญหาของเราหมดได้วันที่เขาออกไปแล้วเขาทำไม่ได้อีกสักพักหนึ่งเขาต้องเริ่มไม่สบาย ถ้าเขาไม่เริ่มไม่สบายครั้งนี้ถ้าเขาชัดเจนเมื่อเขาได้มาอบรมเนี่ยเขาชัดเจนแล้วว่าอ๋อเขาต้องแก้ปัญหาด้วยตัวของเขาเองเพราะไม่มีใคร แก้ความเครียดให้เขาได้ถ้าเขาไม่หายเครียดเองไม่มีใครเอาอาหารสุขภาพเข้าปากได้ถ้าเขาไม่ทำเองไม่มีใครออกกำลังกายแทนเขาได้ไม่มีใครถอนพิษแทนเขาได้ถ้าเขาไม่ทำเองคนชัดแล้วว่าเขาต้องทำเอาเองแล้วเขารู้แล้วว่าต้องทำอย่างไร เมื่อเขามีทักษะแล้วรู้แล้วเขาก็จะภาคเพียร ก็เรียกว่าอย่างน้อยคนได้ ทักษะอันนี้ได้วิชาอันนี้ ได้ความรู้อันนี้ติดตัวไปตลอดชีวิตเขาเลย วันหนึ่งที่เขาเดือดร้อนเขาจะภาคเพียร เพราะไม่มีใครอยากทุกข์ เมื่อมันทุกข์ถึงที่สุดมันเกินทนแล้วยังไงมันต้องสู้ ยังไงมันก็ต้องสู้ แล้วมีทักษะที่จะสู้แล้วเนี่ยมีอาวุธที่จะสู้กลัวอะไรทำให้คนมั่นใจในชีวิตเฮ้ยเรามีอาวุธจะสู้
ตลอด 7 วันของค่ายสุขภาพนี่ผู้ที่เข้ามารับการอบรมนี่ไม่ใช่เพียงแค่มาเรียนรู้ได้รับความรู้เรื่องสุขภาพจากคุณหมอเขียวเท่านั้นนะครับหรือไม่ได้เพียงแค่มากินมานอนมาพักผ่อนเท่านั้นนะครับแต่ว่าที่ค่ายสุขภาพนี้จะมีการจัดแบ่งหน้าที่ด้วยนะครับแต่ละคนเข้ามาอยู่ที่นี่ก็จะ มีหน้าที่แต่ละอย่างในแต่ละวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าไปช่วยการทำงานในครัว เรื่องของการทำอาหารล้างถ้วยล้างชาม หรือบางกลุ่มก็จะมาดูเรื่องของการทำความสะอาด บางกลุ่มนั้นก็แยกไปลงแปลงเกษตรกรรมนะครับ เพื่อที่จะช่วยงานในศูนย์ ทั้งหมดนี้ก็คือการที่จะฝึกให้คนที่มาอยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับ มีจิตใจที่เรียนรู้ในการรู้จักให้นะครับ รู้จักจุนเจือเผื่อแผ่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทั้งหมดนี้ก็จะบอกว่าเป็นยาส่วนหนึ่งก็ได้นะครับ ที่จะทำให้จิตใจนั้นมีเมตตาแล้วก็เรียนรู้ในการที่จะรู้จักให้นะครับ